ก่อนหน้านี้ที่ผมบอกว่าเรื่องของไนโตรเจนที่มันอยู่ที่ใบปกตินะครับเวลาเราหว่านปุ๋ยที่เป็นไนโตรเจนเนี่ยลงไปทางดินแล้วพืชได้รับไปเนี่ยมันก็ ไม่ว่าเราจะหว่านยูเรียหรือปุ๋ยสูตรอื่นนะครับซึ่งส่วนใหญ่มันก็จะมีส่วนผสมของยูเรียอยู่เนี่ย สุดท้ายมันก็จะไปเป็นอยู่ในรูปของแอมโมเนียม เอ็น เอช สี่ แล้วก็ติดเครื่องหมายบวกก็คือประจุบวกเนี่ยหมายถึงแอมโมเนียมนะครับก็คือปุ๋ยไนโตรเจนที่เป็นแอมโมเนียมส่วน เอ็น โอ สาม แล้วก็ติดเครื่องหมายลบเนี่ยอันนี้มันเป็นไนเตรตนะครับเอ่อเมื่อพืชได้รับเนี่ยมันก็จะมีการ ในบางจังหวะบางครั้งบางคราวเนี่ยที่รากเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนปุ๋ยพวกนี้ไปเป็นกรดอะมิโนเลยนะครับหรือถ้ามันไม่เปลี่ยนเนี่ยมันก็จะมีการขนส่งหรือเคลื่อนย้ายขึ้นไปที่ส่วนเหนือดินก็คือขึ้นไปที่ใบไปส่วนต่างๆของพืชอย่างนี้เนี่ยมันก็จะอยู่ในรูปของไนเตรตหรือกรดอะมิโนแล้วก็ยูริไอซ์ยูริไอซ์ก็พูดง่ายๆคือเป็นเกี่ยวข้องกับพวกสารประกอบกรดยูริกนะครับมันก็จะเคลื่อนย้ายอยู่ประมาณนี้แหละนะครับเสร็จแล้วมันก็จะไปอยู่ที่ใบพืชนะครับทีนี้เมื่อมันไปอยู่ที่ใบพืชนะครับ สิ่งที่เรา เราจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการออกดอกก็คือเรื่องของไนโตรเจนที่มันอยู่ในใบเพราะเราจะมองว่าทำยังไงได้ลดลดไนโตรเจนให้ได้นะครับลดจะลดไนโตรเจนให้ได้เอางี้ดีกว่าลดไนโตรเจนให้ได้ทีนี้มันก็จะมีการพยายามทำสิ่งหนึ่งเขาเรียกว่าทำให้ ใบมันดำใบมันเข้มใบมันแบบ คือใบหนาไม่ว่ากันนะครับแต่ว่าไอ้เรื่องใบเข้มใบดำเนี่ยอันนี้อยากให้ลองพิจารณาเรื่องนี้ดูนะครับการที่ใบดำใบเข้มหมายความว่ามันต้องมีการสร้างโคลโรฟิลค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเราไม่พูดถึงเรื่องอื่นนะก่อนที่เราจะลงสารก่อนที่เราจะกักโศกพ่นสะสมอาหารอะไรเงี้ยก่อนหน้านั้นเรามีการทำใบดำใบดำแบบใบเข้มมาเลยอะไรเงี้ยเขียวเข้มมาเลยอย่างเงี้ยครับคืออยากให้นึกถึงว่าไอ้สีนี้มันเป็นสีของตรงนี้ครับ เขาเรียกว่าโคลโรฟิล นะครับอันนี้เป็นโครงสร้างง่ายๆของโคลโรฟิลในทางเคมีเนาะมันจะมีตัวหนึ่งที่อยากให้ดูนิดนึงคือตัวที่ผมวงไว้คือตัว R นะครับตัว R หมายความว่ามันจะมีตัวอื่นต่อไปอีกมันจะมีธาตุอื่นๆต่อไปอีกนะครับอันนี้เป็นโครงสร้างของโคลโรฟิลโคลโรฟิลเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยหลักๆมันจะเป็น C คาร์บอนไฮโดรเจนแล้วก็ออกซิเจนนะครับดูตัวอย่างนะครับเนี่ย C ไฮโดรเจนออกซิเจนเยอะมากนะครับแต่ในโครงสร้างของโคลโรฟิลเนี่ยจริงๆมันมีแมกนีเซียมแค่หนึ่งตัวนะครับแล้วก็มีไนโตรเจนทั้งหมดสี่ตัวประกอบกันอยู่อย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราทำใบดำมากๆหมายความว่ามันก็มีไนโตรเจนเยอะทีนี้อธิบายอย่างนี้ครับเวลาที่ที่ก่อนหน้านี้ที่บอกว่ามันมีเรื่องของไนโตรเจนที่สะสมที่ใบและใบดำจะบอกว่าไนโตรเจนเนี่ยเวลามันไปอยู่ในในโคลโรฟิลหรือมันไปอยู่ในรูปของกรดอะมิโนเนี่ยแล้วมันอยู่ในใบเนี่ย ทำอยู่ในใบมากนะครับมันเป็นแหล่งของไนโตรเจนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามีใบเยอะนั่นหมายความว่าไนโตรเจนเราก็เยอะไม่ว่ามันจะอยู่ในรูปของกรดอะมิโนมันจะอยู่ในรูปของโคลโรฟิลนะครับหมายความว่ามันก็จะมีไนโตรเจนอยู่เยอะจังหวะที่พืชต้องการ ดอกหรือต้องการให้มันออกดอกแล้วต้องการคาร์บอนหรือธาตุ C เนี่ยเยอะๆเนี่ยแต่ไนโตรเจนมันก็เยอะด้วยเนี่ย โอกาสที่มันจะออกดอกมันก็จะลดลงนะครับถ้าใบดำใบใบดำย้ำว่าใบดำแต่ต้องมีใบเยอะทรงพุ่มหนาแน่นนะย้ำอย่างนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าไนโตรเจนเนี่ยที่อยู่ในใบเนี่ยเขาบอกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของไนโตรเจนทั้งหมดมันอยู่ที่คลอโรฟิลล์ครับหรือคลอโรพลาสต์ นะครับคลอโรพลาสต์ก็เป็นเหมือนกับ ที่ที่หนึ่งที่เก็บคลอโรฟิลล์อยู่ข้างในนะครับแล้วคลอโรฟิลล์มันก็มีหน้าที่ในการดูดกลืนคลื่นแสงแล้วก็เอาแสงมามาเปลี่ยนในขั้นตอนต่อๆไปภายในคลอโรพลาสต์เพื่อสังเคราะห์แสงออกมาการสังเคราะห์แสงมันก็จะได้น้ำตาลออกมานะครับ ทีนี้ไนโตรเจนเนี่ยมันยังเกี่ยวข้องกับเรื่องของกรดอะมิโนแล้วก็โปรตีนทั้งหลายนะครับที่มันอยู่ในพืชหรือแม้แต่ในคนนะครับมันก็อันเดียวกันนะครับกรดอะมิโนหน้าตาโครงสร้างมันอันเดียวกันหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีกรณีที่ว่าเราใช้กรดอะมิโนที่หมักจากปลาแล้วก็มาฉีดพืชนะครับ ทีนี้กรดอะมิโนตัวแรกที่พืชเขาสังเคราะห์ขึ้นได้เองเขาจะเรียกว่ากรดกลูตามิกหรือกลูตาเมตนะครับหน้าตาโครงสร้างทางเคมีก็จะประมาณนี้เสร็จแล้วเขาก็จะเอากรดอะมิโนมาต่อรวมๆกันมันก็จะได้เป็นพวกเอนไซม์หรือเอาไปทำเป็นโปรตีนหรือเอาไปเป็นเรื่องของสารพันธุกรรมสารพันธุกรรมก็ได้แก่พวก ดี เอ็น เอ แล้วก็ อาร์ เอ็น เอ นะครับเป็นพวกนี้เป็นสารพันธุกรรมที่จะกำหนดว่า เราหรือพืชจะมีหน้าตาแบบไหนโตได้แค่ไหนให้ผลผลิตมากน้อยแค่ไหนอันนี้มันเกี่ยวข้องทั้งหมดเพราะฉะนั้นบางทีบางครั้งบางคราวอย่าไปตัดเรื่องของ N ทั้งหมดนะครับแล้วก็ในโปรตีนเนี่ยจะมีไนโตรเจนอยู่ประมาณสัก สิบหกเปอร์เซ็นต์ โดยคร่าวๆนะครับประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เป็นเรื่องของไนโตรเจนที่มาสะสมที่ใบอย่าลืมนะครับว่าใบเป็นแหล่งสะสมไนโตรเจนที่ค่อนข้างมีเยอะมีเยอะก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของไนโตรเจนนะครับมันอยู่ที่คลอโรฟิลล์เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเมื่อไรก็ตามพืชโหยหรือขาดหรือสถานอะไรบางอย่างเกิดความเครียดแล้งจัดร้อนจัดเขาก็จะมีการย่อยสลายไนโตรเจนหรือ คาร์โบไฮเดรตที่มันอยู่ที่ใบนะครับเอาไปเลี้ยงส่วนอื่นๆมันก็เกิดอาการถ่ายใบนะครับ สัดส่วน C/N ratio ที่เหมาะสมมันควรจะเป็นเท่าไหร่ล่ะนะครับ สัดส่วน C/N ratio ควรจะเป็นเท่าไหร่หลายๆคนอาจจะเคยเห็นว่าตัวเลขมันควรจะเป็น ยี่สิบต่อ สิบสอง นะ ยี่สิบต่อ แปด นะ ยี่สิบต่อ สี่ นะ ยี่สิบต่อ สอง นะ หมายความว่า C เนี่ยมี ยี่สิบ แล้วก็ไนโตรเจนมี สิบสอง นะ แต่ในความเป็นจริงเราวัดไม่ได้ครับ เราดูพืชเราไม่มีเครื่องมือไปวัดว่าไอ้ C มันควรเท่าไหร่ N มันควรเท่าไหร่ ซึ่งไอ้เรื่องของสัดส่วนที่เป็นตัวเลขตรงนี้เนี่ยในมุมของผมนะ มันใช้งานไม่ได้ ผมเลยฆ่าตัวแดงไว้แต่แรกนะครับ มันใช้งานไม่ได้ นะครับ แล้วก็ในทางวิชาการจริงๆ มันก็ใช้งานไม่ได้ครับ จะเอาอะไรมาวัดว่าอันนี้ C เยอะ อันนี้ N เยอะ คุณจะไปเด็ดใบมา แล้วมาวัดว่า อ๋อ ในใบเนี้ยมี C เท่าไหร่ มี N เท่าไหร่ มันตอบไม่ได้ เพราะว่าบอกแล้วว่า C ที่ใบไม่ใช่คำตอบ C มันต้องอยู่ที่ลำต้นกับกิ่ง นะครับเพราะมันวัดไม่ได้ตัวเลขนี้มันใช้ไม่ได้จริงๆแล้วในทางวิชาการเนี่ยเขาก็ไม่ยึดถือตัวเลขนี้ทีนี้แต่ว่าเพียงแต่ว่ามันมีการเอาตัวเลขพวกนี้มาขยายความดั้งเดิมมันมีคนศึกษามาแล้วเขาพยายามจะหาเรื่องสัดส่วนว่า C มันควรจะเป็นเท่าไหร่ N มันควรจะเป็นเท่าไหร่ถึงมีส่งผลต่อการออกดอกสุดท้ายเขาพยายามหากันแล้วครับแต่มันไม่มีคำตอบ มันมันตอบไม่ได้คือมันไม่สามารถทำเป็นกฎได้หรือเป็นทฤษฎีได้แล้วเอาไปใช้กับพืชอื่นๆได้เช่นสมมุตินะครับเราพบว่า C ใน มะม่วงแล้วกัน สมมติมันมีสัดส่วนอยู่ประมาณยี่สิบต่อ N สักแปดแล้วมันออกดอกได้ดีพอไปวัดในพืชอื่นเช่นอาจจะเป็นลิ้นจี่ลำไยฝรั่งหรือส้มตระกูลส้มมะนาวอะไรพวกนี้หรือแม้แต่อ่ะทุเรียนอย่างเงี้ย ไอ้ยี่สิบต่อแปดเนี่ย C ยี่สิบ N แปดเนี่ย มันไม่ตอบโจทย์ในพืชอื่นนะครับเพราะฉะนั้นมันเลยไม่สามารถที่จะสร้างเป็นทฤษฎีได้มันมีนักวิทยาศาสตร์ที่เขาพยายามเก็บตัวเลขพวกนี้มาเยอะแล้วแล้วมันก็ไม่สามารถตอบโจทย์ได้เพราะฉะนั้นก่อนหน้านี้ถ้าสมมติว่ามีคนเคยถามผมว่าเรื่อง C N ratio ควรจะเป็นอะไรไงดีพี่ผมก็พยายามหลีกเลี่ยงไม่ตอบเรื่อง C N ratio นะครับโอเค ก่อนหน้าที่มันจะมีเรื่องของ C N ratio เนี่ยมีคนอยู่คนหนึ่งเขาทำงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่อง C N ratio ถ้าจำไม่ผิดเป็นงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่อง ทีสิสปริญญาเอกของตาคนนี้ไม่กล้าออกเสียงนะครับกลัวออกเสียงผิดกับตาคนนี้นี่ตั้งแต่ปีคศครับปีคศครับหนึ่งเก้าหนึ่งแปดของมหาวิทยาลัย Oregon State of University ที่สหรัฐอเมริกาครับหนึ่งเก้าหนึ่งแปดปัจจุบันปีคศคือสองพันยี่สิบสี่ร้อยกว่าปีแล้วครับแต่ว่าเขาทำในมะเขือเทศ ตาหมอเนี่ยเขาทำในมะเขือเทศและเป็นคนแรกที่พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องสัดส่วน C N นะครับหรือ C N ratio เขาเป็นคนแรกแล้วเขาทำในมะเขือเทศแต่การที่เขาทำเรื่อง C N ตัวนี้เนี่ย C N ratio หรือสัดส่วน C N เนี่ยเขาไม่ได้พูดถึงไม้ผลเขาทำเกี่ยวกับมะเขือเทศแล้วเขาไม่ได้อธิบายเรื่องการออกดอก นะครับจนตอนหลังแหละหลังจากนั้นมาแล้วเนี่ยถึงมีการเอา C N ratio มาใช้มากขึ้นแล้วก็พยายามเอามาอธิบายซึ่งก็ผิดไปจากแต่คนเนี้ยที่เขาที่เขาเป็นคนแรกที่เริ่มต้นทำเรื่องของสัดส่วน C N นะครับ สำหรับไม้ผลเขตร้อนมันมีข้อแม้อย่างหนึ่งว่าเรื่องของสัดส่วนที่เป็นตัวเลขนะครับของ C กับ N เนี่ยแม้ว่ามันจะไม่สามารถหาคำตอบได้แบบเป๊ะๆแม่นๆนะครับว่ามันควรจะเป็น C เท่าไร N เท่าไรแต่สำหรับไม้ผลเขตร้อนมันก็ยังมีข้อแม้บางประการคือมันสามารถเอาเรื่องของ C N ratio มาใช้ได้หรือสัดส่วน C N ratio มาใช้ได้นะครับซึ่งมันสามารถแบ่งออกเป็นคร่าวๆได้อยู่สี่ระดับก็คือระดับที่หนึ่งระดับที่สองแล้วก็สามแล้วก็สี่ซึ่งตรงนี้ย้ำว่าผมไม่ได้คิดเองนะผมก็เอามาจากอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับชื่ออาจารย์ละวีเศรษฐภักดีนะครับน่าจะเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ละวีนะครับอันนี้ท่านก็ ได้แบ่งนะครับผมไม่แน่ใจว่าท่านเอามาจากตำราเล่มไหนแต่ว่าผมก็ยึดถือตามท่านนะครับว่าสัดส่วนระหว่าง C กับ N เนี่ยอยู่ประมาณ สี่ ระดับนะครับก็คือระดับที่ หนึ่ง สอง และ สาม และก็สี่นะครับระดับที่หนึ่งมันจะหมายถึงว่ามี C นะครับเท่าไหร่ไม่รู้แหละ ไม่รู้ว่ามีการสะสมอาหารเท่าไหร่แต่รู้ว่ามี N สูงมาก N สูงมากวัดจากอะไรวัดจากที่การบ้าใบ อาการบ้าใบหมายความว่าใบเยอะมากนะครับทรงพุ่มแน่นทึบไม่มีการตัดแต่งทรงพุ่มอันนี้เขาเรียกว่าบ้าใบนะครับที่สำคัญคือใบดำใบดำอย่างที่ผมบอกครับว่าใบดำมันคือโคลอฟิล มันคือส่วนที่สังเคราะห์แสงมันมีการสะสมแมกนีเซียมแล้วก็มีไนโตรเจนแมกนีเซียมมันหนึ่งเนาะแล้วก็ไนโตรเจนมันสี่ไนโตรเจนคือ N นั่นแหละนะครับสะสมอยู่มากเพราะฉะนั้น ในที่นี้เราถึงบอกว่าเมื่อใบมันเยอะใบมันเยอะมันเลยมีการสะสม N ค่อนข้างสูงก็คือไนโตรเจนสูงมากนะครับแต่ว่าในลำต้นหรือในกิ่งขนาดใหญ่เราไม่รู้ว่า C มันเยอะมันมีมากมีน้อยมีการสะสมมามากน้อยขนาดไหนนะครับเราไม่รู้ตรงนี้นี่คือระดับที่หนึ่งซึ่งโอกาสจะออกดอก ห้าสิบ ห้าสิบ ออกก็ได้ไม่ออกก็ได้เผลอๆไม่ออกครับส่วนใหญ่มักจะไม่ออกส่วนใหญ่มักจะไม่ออกถ้าระดับที่หนึ่งนะครับ ถัดมามันจะเป็น C สูงแหละมีการสะสมคาร์โบไฮเดรตหรือคาร์บอนค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ไนโตรเจนสูงคือสูงทั้งคู่พูดง่ายๆคือทรงพุ่มมันไม่แน่นทึบมากเกินไปเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็จะมีโอกาสออกดอกได้นะครับมีโอกาสออกดอกได้นะครับบวกกับการจัดการอื่นๆของเราเช่นจะมีการงดน้ำมีการฉีดแพคโค มีการทำอย่างอื่นประกอบอะไรเงี้ยมันก็จะออกดอกได้อันนี้คือทรงพุ่มของต้นเนี่ยมันก็แน่นระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่ถึงกับบ้าใบ เขาเรียกว่าใบมันไม่ดำมากใบมันไม่เยอะมากมีการตัดแต่งกิ่งแขนงที่อยู่ข้างในออกอะไรเงี้ยหรือว่ามีการทำให้กิ่งแขนงถ้าอย่างในทุเรียนเนี่ยเราจะพูดถึงกิ่งแขนงที่อยู่ข้างในแต่ว่าถ้าในพืชอื่นเนี่ยในในไม้ผลชนิดอื่นเนี่ยมันมีการตัดแต่งกิ่งให้มันโป่งขึ้นมาสักระดับหนึ่งนะครับ หนึ่งกับสองเนี่ยอีกอันนึงที่มันสังเกตเห็นได้ชัดหรือได้ง่ายก็คือ มังคุดนะครับ มังคุดเนี่ยสังเกตได้ว่าถ้าเราไม่ตัดแต่งกิ่งมันอะไรเลยนะไม่ทำอะไรกับมันเลยนะ ประมาณหกเดือนนะครับ แน่นมากหนามากใบหนาใบแน่นมาก เวลาเรามองสมมติเรายืนอยู่ข้างนอกแล้วก็เรามองเข้าไปที่ต้นมังคุดเรามองไม่เห็นลำต้นแล้วก็ไม่เห็นกิ่งมันเลย ใบมันใหญ่ใบมันหนาแล้วก็ดำมาก แล้วเราก็ลองเดินเข้าไปที่ใต้ต้นมังคุดเราก็จะรู้ว่าโหอากาศชื้นมากนะครับชื้นมากๆชื้นกว่าข้างนอกค่อนข้างเยอะเลยบางคนอาจจะรู้สึกว่าอากาศเย็นสบายดีแต่จริงๆมันชื้นพอมันชื้นเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ ภายในทรงพุ่มถ้ามันชื้นอัตราการคายน้ำมันจะต่ำ เมื่ออัตราการคายน้ำมันต่ำการสังเคราะห์แสงก็จะต่ำไปด้วยเพราะการสังเคราะห์แสงจะมากจะน้อยอาศัยนอกจากเรื่องของแสงนะครับมันจะมีเรื่องของอัตราการคายน้ำเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเพราะฉะนั้นอย่างตัวมังคุดเนี่ยการตัดแต่งกิ่งให้โป่งเรายืนอยู่แล้วเรามองเข้าไปเนี่ยเห็นลำต้นเห็นกิ่งบ้างเนี่ยมันเหมาะสมที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้จากเดิมที่มังคุดเนี่ยเราปล่อยปล่อยมันไม่ค่อยตัดแต่งกิ่งมันเนี่ยอาจจะใส่ปุ๋ยบ้างไม่ใส่ปุ๋ยบ้างนะว่ากันอีกเรื่องนะครับอันนี้สำหรับมังคุดเนาะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเรามีการตัดแต่งกิ่งมันเนี่ยเป็นประจำนะครับอาจจะทุกสี่เดือนหกเดือนตัดแต่งทีเนี่ย ยังไงยังไงทุกๆปีมันมีดอกมาแน่ๆนะครับมีดอกมาแน่ๆ ถัดมานะครับจะเป็นระดับที่สามคือสัดส่วนระหว่าง C สูงนะครับ N ต่ำนะครับอันนี้พูดง่ายๆเลยคือมีการตัดแต่งทรงพุ่ม เช่นอาจจะมีการแต่งกิ่งแขนงนะครับล่วงหน้าประมาณเก้าสิบวันหกสิบวันว่ากันไปก่อนที่จะทำดอกนะครับทรงพุ่มไม่ทึบนะครับใบก็เป็นสีเขียวปกติพวกนี้โอกาสออกดอกค่อนข้างสูงอันนี้คือเรื่องของ C สูง N ต่ำเป็นแค่หลักการนะครับเป็นแค่หลักการว่าสิ่งที่เราคาดฝันเกี่ยวกับสัดส่วน C และ N เนี่ยมันคือ C ต้องสูง N ต้องต่ำนะครับอย่างที่บอกครับว่า N มันสะสมอยู่ในใบแต่ C ที่จะเกี่ยวข้องกับการออกดอกมันไม่ใช่ C ที่อยู่ในใบแต่มันเป็น C ที่อยู่ในลำต้นและกิ่งนะครับถัดมาคือลำดับที่สี่หรือเลเวลที่สี่อ่ะ สัดส่วน C เท่าไรไม่รู้แต่ไนโตรเจนขาดอันนี้สังเกตได้ยังไงเช่นต้นทรุดโทรมแล้วก็ต้นแคะแกน นะครับมีคนเคยถามผมแล้วเคยคุยกับผมว่า ไอ้ต้นที่ออกดอกไอ้ต้นโทรมๆเหลืองๆออกดอกจังเลยเป็นนู่นนี่นั่นจังเลยอะไรเงี้ยทำไมมันออกดอกละไอ้ที่เราดูแลดีไม่เห็นออกดอกเลยให้ปุ๋ยให้น้ำให้ดูแลอย่างดีต้นสวยใบงามอะไรเงี้ย เออไม่เห็นออกดอกเลยแต่ต้นโทรมๆออกดอกจังแล้วก็มาอธิบายว่าเนี่ยพอมันโทรมๆออกดอกดีกว่าเผลอๆบางคนบอกว่ามันโทรมจะตายเลยออกดอกดี คำตอบมันคือเรื่องของ C และ N ครับไอ้ต้นโทรมเนี่ย C มันปกติคือ C มันมีเท่าไหร่ก็มีเท่านั้นนะมันจะสะสมมากสะสมน้อยมันก็มีเท่านั้นนะครับแต่ที่ใบมันไม่ค่อยมีใบหรือใบมันเหลืองมากคือไนโตรเจนมันขาด สมมติ C ของเลเวลสามมันอยู่ระดับเนี้ยที่มันอยู่ในลำต้นอยู่ในกิ่งขนาดใหญ่มันอยู่ระดับเนี้ยไอ C ของต้นที่โทรมมันอาจจะอยู่แค่เนี้ยแค่เนี้ยแค่แค่มือที่อยู่ด้านล่างเนี่ยแค่เนี้ย แต่ว่าไนโตรเจนของไอ้ต้นที่โทรมมันแทบไม่มีเลยไง งั้น C มันก็มากกว่า N อยู่แล้วมันมันก็เลยเกิดการออกดอก ส่วนไอ้ต้นระดับสามเนี่ย C มันอยู่ระดับนี้ N มันอาจจะอยู่ระดับนี้ แล้วมันก็ออกดอกได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือสัดส่วนในความคาดฝันของเราว่าสัดส่วน ซี เอ็น มันควรจะเป็นเท่าไหร่นะครับมันถึงจะมีการออกดอก